สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปซัมเมอร์ 2022 สโมสรโรม่ายืนยันการเซ็นสัญญากับเปาโล ดีบาล่าเป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นสัญญา 3 ปี หรือจนถึงฤดูกาล 2024 ถึง 2025 จาลูก้า ดีมาซิโอรายงานว่า อาเดียน ราบิโอจะไม่ร่วมทีมยูเวนตุสไป pre-season ที่ประเทศสหรัฐ ทั้งที่ปราศจากอาการบาดเจ็บ และไม่มีเรื่องการย้ายทีมเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงเวลานี้ด้วย โดยสาเหตุที่ราบิโอไม่เดินทางไปสหรัฐ เป็นเพราะเหตุผลส่วนตัว ซึ่งไม่มีการชี้แจงสาเหตุใดๆไปมากกว่านี้ อย่างไรก็ตาม ราบิโอยังคงถูกจับโยงเรื่องการย้ายทีมอยู่ดี เพราะสัญญาที่เหลือปีสุดท้ายทำให้มีโอกาสที่ยูเวนตุสจะเสียราบิโอไปแบบฟรีๆในช่วงกลางปีหน้าไดอาริโออาร์ตรายงานว่าเอดิสันคาวานี่รับปากว่าจะย้ายไปเล่นให้กับบียาเรอัลในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ เนื่องจากทีมเรือดำน้ำสีเหลืองยังคงต้องเคลียร์เพดานเงินเดือน เพื่อรองรับดาวยิงชาวอุรุกวัย โดยอาจปล่อยตัวฟรานซิโก อาคาเซ บูไลเดีย หรืออานาลดันจูมาย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ ยานโอบักบรรลุข้อตกลงกับแอตเลติโกมาดริดในการขยายสัญญาจนถึงปี 2028 และรับค่าจ้างปีละ 10 ล้านยูโรเท่าข้อตกลงเดิม ส่วนโทมัสเลอมาเตรียมเซ็นสัญญากับตาหมีจนถึงปี 2027 จากการรายงานของมาก้า เซบาสเตียน อัลแลศูนย์หน้าคนใหม่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถูกตรวจพบเนื้องอกบริเวณอัณฑะทำให้จะพลาดการลงสนามจนกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ดังนั้นดอร์ทมุนด์จึงพบปัญหาในการหาตัวแทนของเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยเหตุนี้ซัวเรสที่ปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์เสนอโอกาสให้ดอร์ทมุนด์เซ็นสัญญากับเขาร่วมทัพเพื่อแทนที่อัลแลในฤดูกาลหน้า ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ